การแสดงธรรมองค์พุทธะเนี่ยก็คือแค่จบเหตุให้กับสรรพสัตว์ และนิพพาน
ไม่ต้องบรรยายนิพพาน แล้วพูดคำว่านิพพานขึ้นมาทำไม
ก็แค่พูดนะ
แล้วพอ
ไม่ได้ไม่ได้ปฏิบัญญานิพพานเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่คนบ้า คนละเมอเพ้อพก
นี่สรรพสัตว์ก็ต้องการคำว่านิพพานนะทีนี้
นิพพานก็หมายถึงการดับในภาษาที่ทั่วไป ดับทุกข์ พ้นทุกข์
สรรพสัตว์มันทุกข์กันอยู่ก็เลยต้องการพ้นทุกข์ต้องการนิพพาน
นี่แหละ คือการดับทุกข์พ้นทุกข์นี่แหละ คือว่านิพพาน เป็นภาษาง่ายๆแต่พอแปลซะจนกลายเป็น <laughs> ยังว่างเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้คำว่าดับทุกข์พ้นทุกข์เนี่ยมันก็ทุกข์ก็มาแต่เหตุ ถ้าไปยุติเหตุแล้วก็ตรงต่อความพ้นทุกข์ไปเอง ตรงต่อการดับทุกข์พ้นทุกข์ไปเองแค่ยุติเหตุทุกข์เนี่ยมันมีเพราะมีเหตุ เป็นทุกข์สมุทัย
เราไปหลงทางตรงที่ไปเจริญมรรคกันเนี่ย
แค่ยุติเหตุ ยุติเหตุแห่งทุกข์มันก็คือความดับทุกข์พ้นทุกข์เอง เห็นไหม แปลมันง่ายๆอ่ะแปลคิดมากแปลซะจนกลายตัวเองก็กลับไม่เป็น
แต่จริงเวลาแปลตำราก็สมุทัยก็แปลว่าให้ละ แต่ไม่รู้จะละยังไง ก็เลยไปใช้วิธีเจริญมรรคเอา ตอนนี้ก็ได้
เพราะการยุติสมุทัยนั่นคือมรรคเรียกว่าอริยมรรค
เพราะไม่รู้จะไปยุติยังไง
อืม
สมุทัยมันไม่รู้จะยุติยังไงตัณหาสาม
ก็ตกลงไม่รู้มันเรียนกันทำหาอะไร
มันก็เลยไปเจริญมรรคเหรอใช้วิธีเจริญมรรคเอาคิดว่าเจริญมรรคแล้วเดี๋ยวมันจะไปยุติตัณหาสามได้เอง
แล้วมันก็ไม่มันไม่มีใครบอกไง
เจริญมรรค
ว่าการที่คุณกำลังเจริญมรรคอยู่ก็คือเอาตัณหาสามมาเจริญ
ไม่รู้จักตัณหา
ก็คือมันไม่รู้จักตัณหาในภาษาปัจจุบันมันรู้จักแต่ตัณหาในภาษาโบราณแล้วก็ในตัวตำราในตัวหนังสือ มันไม่รู้จักตัณหาในสถานการณ์แห่งจิตไง
มีข้อเทศ
ตัวจริงมันรู้จักแต่ชื่อกันแต่มันไม่เคยเห็นตัวมาก่อนเป็นไง
ไม่รู้เป็นยังไงตัณหา
เดินชนก็ยังไม่รู้จักเลย
ทีนี้
หาอย่างนั่นแหละ
ตำราก็บอกว่าให้ให้ให้ละสมุทัยก็ก็พูดถูกแล้วแหละ แต่ว่าไม่รู้จะไปละยังไงก็เลยต้องไปเจริญมรรคกัน
ก็สมุทัยเขาบอกไว้แล้วว่าคือตัณหา ตัณหาคือความพยายามตัณหาคือความทะยานตัณหาคือความอยาก แล้วถามว่าที่คุณเจริญมรรคเนี่ยคุณเจริญไปทำไม คุณอยากนิพพานใช่ไหม
ก็
เออ
ต้องการจะละกามต้องการละภพชาติ
ก็เนี่ยนี่ตัณหาก็คือความต้องการ ดังนั้นเมื่อคุณเจริญมรรคเนี่ยก็คือคุณกำลังต้องการที่จะ <laughs> นั่นแหละคุณกำลังเป็นตัณหาอธิบายง่ายๆอย่างเงี้ย นะ อย่างเงี้ย hardcore ได้ทุกที่แหละ อืม
ผมที่ได้ยินหลวงพ่อพูดเรื่อง ไม่ต้องเพื่ออะไรอีก ตัวสมุทัย ในการจบอริยสัจสี่ เราไม่เข้าใจกันตรงนี้เราเราไปเจริญมรรคเพื่อให้มันยุติสมุทัย
คุณรู้จักแต่ชื่อแต่คุณยังไม่เคยเห็นตัวจริงของคน คุณเดินชนตัวจริงเขาคุณก็ยังไม่รู้จักเลยว่าเออเนี่ย เขาล่ะ <laughs> นี่เหมือนกันเนี่ยนะการรู้จักชื่อกันในตำราภาษาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่รู้จักอาการจริงๆทางจิตนี่ นี่แหละ ใช่ไหม ใช่ไหม
แต่แต่เวลาเรียนในพิธรรมเขาบอกวิภวตัณหาเนี่ย เคยตัวอยากได้นิพพานเนี่ยอยากหลุดพ้นเนี่ยก็เป็นวิภวตัณหาเขาก็บอกเหมือนกันนะ
อืม
เขาก็บอกเหมือนกัน
เขาบอกว่าไงแล้วก็น่าสิ
เรามาฟังพ่อเทศก็ตรงกันนี่
<laughs>
เขาก็บอกว่าไอ้ตัวอยากนิพพานเนี่ยก็คือวิภวตัณหาเนี่ย
อืม
ตอนเรียนพิธรรม
คือมันไม่ใช่อยากแค่นิพพานอย่างเดียวไอ้ความที่อยากอยากให้จิตมันสงบก็ยังวิภาวะตัณหาเลย อืมเห็นไหม ไม่ได้อยากให้จิตสงบก็ยังเป็นวิภาวะตัณหา
อยากจะหนี
อ่าอยากจะพ้นทุกข์ก็ยังเป็นวิภาวะตัณหาเลยทำไมอ่ะ มาถามสิ เอาไปทำที่ไม่ต้องเรียนน่ะ
ตอนที่หลวงพ่อเรื่องอะไรอีก ตัวอยากพ้น นี่มันก็ไปตรงกับที่ทำที่เรียน แต่ปัญหาเขาอยู่ที่ว่า เขาไม่รู้จะละปัญหาอย่างไงกัน
ก็ต้องมาฟังอีกแบบหนึ่งนะไม่ต้องไปเพื่อแบบไหนอีกอย่างเงี้ย
ก็เลยใช้วิธีเจริญมรรคขึ้นมา
เจริญกันแต่ภาวะตัณหาเจริญกันแต่วิภาวะตัณหา ต้องเอาปริยัติมาถามหลวงพ่อ
เขาก็เลยเอาตามอย่างครูบาอาจารย์ ต่างๆหาปฏิบัติที่เจริญมรรคนั่น อย่างนั้นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามมรรคแปดแล้ว
ให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็เรียกว่าภาวะตัณหา เรียกว่าภาวะตัณหา ตัณหาในการคอยทำจิต ปฏิบัติชอบคือชอบปฏิบัติ ก็คือที่ชอบคือตัณหานั่นเอง ตัณหาในภาวะ ไม่ชอบก็ตัณหาอีก ตัณหาในการปฏิเสธสภาวะ ชอบก็ตัณหาตัณหาในการที่จะเอาสภาวะ เรียกภาวะตัณหาตัณหาในการจะเอา
ปฏิบัติเพื่อจะให้พ้นตัณหาแต่กลายเป็นตัณหาซะเอง มันจะตาย
นี่เขาเรียกว่ามันมันเรียนไปมันเรียนตกเหวไปเรื่อยอ่ะพวกนี้ เรียนหลับหูหลับตาเรียนตกเหวไปเรื่อยแต่มันไม่รู้จักไม่รู้จักสถานการณ์จริงของมันรู้จักแต่ชื่อในตำรา
คิดว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะละตัณหา กลายเป็นตัณหาซะเอง
ตัวปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคือเป็นตัณหาชนิดหนึ่ง เรียกว่าชอบปฏิบัติ มันยังชอบอยู่ มันพอใจอยู่ นะ ก็คือกำลังเจริญตัณหากันล้วนเลยพูดง่ายๆ
ก็มันไม่มีทางเลือกก็ไม่มีใครมาสอน
ไม่มีใครสอน
ไม่มีใครบอก
กูก็เห็นมีแต่วิปัสสนาจารย์กันเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วมันสอนหาอะไรกันวะ
สอนปฏิบัติเลย
สอนแต่ตัณหาอย่างเดียวสอนแต่สมุทัยกันอย่างเดียวเลยอ่ะ
ก็ก็
มันเรียนมาแบบไหนของมันวะมันรู้จักสมุทัยแต่ชื่อแต่เวลาปฏิบัติจริงกลายเป็นปฏิบัติสมุทัยหมดเลย เสียของเลยเนาะ
แต่เป็นพ่อคูณสมุนไพร
อืม
เขาไม่รู้จักว่าจริงๆมันเป็นยังไง แล้วสังคมก็ยอมรับ
ก็แล้วมันก็ไม่ยอมมาถามไอ้คนที่เขารู้จัก
เพราะตอนนั้นมันไม่มี สมัยนั้นไม่มี สมัยนั้นไม่มีใครมาประกาศเลยทำอย่างนี้
แล้วมันจะมาทะเลาะหลวงพ่อไหม มันจะมามันจะมาทะเลาะหลวงพ่อไหม
ตอนนี้หลวงพ่อประกาศมันก็ไม่ยอมรับอีก
เออนั่นน่ะสิก็เป็นตัณหาอีกไอ้การไม่ยอมรับของมันก็เป็นตัณหาอีกสรุปแล้วมันเจริญตัณหาทั้งขึ้นทั้งล่องเลยพวกนั้นน่ะ
เมื่อก่อนก็ไม่มีใครประกาศตอนนี้มีประกาศก็ไม่ยอมรับ
เออ
ก็คือทั้งรอบ
ทั้งขึ้นทั้งล่องเออมันเจริญแต่สมุทัยเป็นว่าเล่นเออแปลกเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวรอตายเดี๋ยว
รอตายอย่างเดียว
หลวงพ่อตามโปรดเรา
รอตายอย่างเดียวแล้วเถียงไม่ได้ ตายแล้วเถียงไม่ได้ ตายด้วยตัณหา พอตายด้วยตัณหามันทางตันออกไม่ได้ แล้วถ้ายิ่งท่านเริ่มโปรดสัตว์แบบนี้โดยยิ่งแล้วเลยยิ่งปฏิฆะยิ่งเวรกรรมหนักเข้าไปอีก จะทำตรงๆสว่างสวายไปในภาคทิพย์แล้วภาคหยาบก็สว่างสวาย ถ้ามาสวนกระแสสัจธรรมนี่ แบบ นรกนรกเปิดเลยเอางี้ดีกว่านั่นไม่ใช่อบายภูมิภาครวมนั้นนรกก่อนเลยเปิด แล้วก็ค่อยวนเวียนมาสู่อบายภูมิเป็นเปรตเป็นเดรัจฉานต่อมา
สมัยกลาพระสัตว์แย้งสัจธรรมก็เป็นแบบนี้นะ
อืม นี่ก็แจ้งให้เห็นชัดๆแล้วตัณหามันเป็นยังไง กับในตำรา คุณไปปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรู้ไหมนะตัณหาปฏิบัติ ก็จะชอบ และคำว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่ก็คือทั้งมนุษย์และเทวดานะอุปโลกขึ้นเองทั้งนั้นเลย ไม่ใช่รุ่นอรหันต์จะบอกให้รู้ทั้งหมด ที่บทสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ย เป็นรุ่นเทพเทวาเป็นรุ่นของปราชญ์ทั้งหลายนะรู้ไหม
ธัมโมผู้ปฏิบัติดี
แต่งให้สรรเสริญเหมือนเหมือนกับแต่งเพลงสรรเสริญให้ เข้าใจหรือเปล่าแล้วนึกแล้วใครแต่ง แล้วถามว่าท่านต้องการการสรรเสริญเยินยอไม่ใช่ จริงมันก็มีผล การได้กล่าวถึงอรหันต์การได้กล่าวถึงองค์พุทธะการได้กล่าวถึงสัจธรรมมันก็มีผล คือการกล่าวถึงองค์คุณและการที่ได้น้อมถึงองค์คุณมันก็มีผลต่อบุคคลเป็นสิริมงคลก็จริง แต่ว่ามันเจือปนด้วย ด้วยด้วยมลทินเข้าใจไหม เจือปนด้วยแง่มุมแห่งโมหะ เข้าใจป่ะ
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
อืมคนก็เอาใหญ่เลยปฏิบัติกันใหญ่เลยพอปฏิบัติดีไปอยู่
อยากจะเป็นอริยะกัน
แล้วสรุปแล้วคือกำลังเจริญตัณหากันทั้งนั้นเลย เรียกว่าภาวะตัณหาวิภาวะตัณหา
ไม่สามารถรู้ได้
อืม
พอทำไปแล้ว ถ้าใครมาบอกว่ามันผิดไม่ได้เพราะว่าทำมาเยอะแล้ว
นิพพานเนี่ยหมายถึงความดับทุกข์พ้นทุกข์ หมายถึงความพ้นทุกข์ดับทุกข์พ้นทุกข์ นี่เราต้องเข้าใจว่าทุกข์เนี่ยมันมีเหตุมันมาแต่เหตุ ถ้าเราไปยุติแห่งแห่งทุกข์ได้เนี่ยทุกข์มันก็ดับ ยุติเหตุแห่งทุกข์ได้มันก็ ดับมันก็พ้นทุกข์ นั่นแหละเรียกว่านิพพานเรียกว่านิพพานแต่คุณไม่แปลนิพพานกันซะจนโอ้โห ละเมอเพ้อพอกไปทั่วที่ทั่วแดนจนคนเข้าใจได้ยากแล้วก็มาถกเถียงกัน
จนกลายเป็นมาตั้งเอาในนิพพานแทน
เออ
งั้นหลวงพ่อ
สละการ
จนกลายมาเป็นตั้งเอานิพพานแทน
งั้นหลวงพ่ออธิบายเรื่องอริยสัจสี่ที่ปู่ฟั่นใช่ไหม
ฮะ แต่นั้นอธิบายง่ายๆแบบนี้แล้วจะได้จบสวยๆว่านิพพานก็คือความดับทุกข์พ้นทุกข์แต่คุณต้องเข้าใจว่าทุกข์นั้นมันมีเหตุ เหตุที่ทำให้เป็นทุกข์เนี่ยคุณต้องคุณจะดับทุกข์คุณต้องไปดับเหตุยุติเหตุเหตุของทุกข์คืออะไรคือตัณหา
ปัญหามันคือว่า
ตัณหา
ปัญหามันคือว่าเราไม่รู้จักปัญหาแค่นั้นเอง
ก็นี่ไงนี่ได้อธิบายให้ฟัง เรียนกันมาซะมากมาย กามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหานั่นคือเหตุสมุทัยทั้งหมดทุก กามตัณหาคือในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นั่นแหละโดยความพึงพอใจจำไว้เป็นกามตัณหาหมดไม่ใช่กามตัณหาเรื่องเรื่องเพศอย่างเดียวไม่ใช่
ราคะจริตนี่ก็เช่นเดียวกันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเพศตรงข้ามอย่างเดียวแต่หมายถึงรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่พึงพอใจจัดว่าเป็นราคะจริตทั้งหมดนั่นคือตัณหาเรียกว่ากามตัณหา ยังไง รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ทางจิตที่เรียกว่าสุนทรีความสุนทรีทางจิตเนี่ยที่พึงพอใจนี่ก็เรียกว่าราคะจริต ฮะเรียกว่ากามตัณหานั่นเองเข้าใจไหม อีกอย่างหนึ่งคือภาวะตัณหาคือพยายามที่จะทำให้จิตเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เนี่ยนี่เราภาวะตัณหาพึงพอใจกับสติสมาธิหรือปัญญาฌานญาณก็จะเป็นภาวะตัณหาหมด เข้าใจไหม
ครับ
เออ ตัณหาในสภาวะจิตไงเรียกว่าภาวะตัณหา ภาวะตัณหาก็คือตัณหาในสภาวะจิต เกี่ยวกับเรื่องสภาวะจิตทั้งนั้นภาวะตัณหาเนี่ย แต่แปลแบบไหน อยากได้อยากมีอยากเป็นในสรรพสิ่งสรรพธาตุไปทั่วที่ทั่วแดนไอ้นั่นมันไม่ใช่สภาวะไอ้สภาวะจริงๆก็คือสภาวะจิตสภาวะตัณหา ตัณหากับสภาวะจิตตัณหากับอารมณ์ตัณหาความรู้สึกตัณหาความคิดเข้าใจไหมตัณหาการตีความจัดว่าเป็นภาวะตัณหาหมดตัณหาความสงบ อย่างเงี้ยจัดจัดว่าเป็นภาวะคือมันสงบมันพอใจไง จะเอาความสงบนี่ก็เป็นภาวะตัณหาหมดแล้วก็ วิภาวะตัณหาคือมันก็คือ อยากจะติดอยากจะหลุดอยากจะพ้นอยากจะนิพพาน อยากจะวางใจให้ได้อยากจะพ้นจากสิ่งนี้สิ่งนั้นเป็นวิภาวะตัณหานี่ก็เป็นลักษณะของวิภาวะตัณหาอยากจะพ้นอยากจะหลุด
ถอยหลุดถอยหลุด
อืม เป็นวิภาวะตัณหาหมดเข้าใจใช่ไหม
ครับ
ก็มีอยู่ในนี้หมดอันนี้แหละคือทั้งหมดนี่คือเรียกว่าเหตุแห่งทุกข์หรือเรียกว่าสมุทัย เหตุเหตุที่ทำให้เป็นทุกข์คุณทุกข์ทั้งหลายมันมีเหตุมาแบบนี้คุณต้องมายุติเหตุก็แค่ยุติตัณหาตัวเดียวนี่การยุติตัณหาคุณจะฟังแบบไหนและตัณหาจึงยุติ สรุปง่ายๆคือกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาเนี่ยสรุปง่ายๆเลยคือจิตคุณเนี่ยไม่ต้องไปเพื่อแบบไหนอีกแล้วไม่ต้องไปเพื่ออย่างไรอีกแล้ว
ต้องอาศัยการฟังอย่างเดียว
ฟังเนี่ย ไม่ต้องไปเพื่อแบบไหนอีกนั่นแหละคุณจะไม่เป็นตัณหาทั้งสาม
มันเหมือนมันมันไปหลงสละสละตัณหาในสิ่งหนึ่งไปติดตัณหาในอีกสิ่งหนึ่งตลอด
พูดง่ายๆคือไม่ภาษีภาษาแหละนี่หว่าพูดซะ ฮะ
ไม่มีเทคนิคไม่มีวิธีการ
แล้วไม่พามาปฏิบัติเพื่อนิพพานพาไปเจริญมรรคเนี่ยถามว่าอะไรไปเจริญมรรคก็คือตัณหาทั้งนั้นเลยอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากถึงแล้วไอ้อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากถึงเรียกว่าตัณหาชนิดไหนเรียกว่าภาวะตัณหาและวิภาวะตัณหา สองประการด้วยกัน แล้วตกลงเอาไง แล้วอะไรคืออริยมรรคกันแน่ ฮะ อะไรคืออริยมรรคคือการที่คุณยุติตัณหาน่ะจัดว่าเป็นอริยมรรคแล้ว เมื่อคุณไม่เองปั๊บก็เรียกว่าเป็นอริยมรรคแล้วคือวางตัณหายุติตัณหารู้ไหมมันมันง่ายแบบนี้แล้วมันสั้นแบบนี้แล้วมันกระชับแบบนี้ แต่คุณไปลงมือกันหน้าดำหน้าแดงซะจนมากมายใหญ่โตเหมือนกับทำกิจการ มันก็เลยกลายเป็นตัณหาซ้อนตัณหาไปเรื่อยๆ เนี่ย รู้ไหมว่าอริยมรรคของท่านจริงๆคืออะไรก็คือยุติสมุทัย การยุติสมุทัยเนี่ยก็คือจิตไม่ต้องไปแบบไหนอีกไม่ต้องเพื่อแบบไหนไม่ต้องเพื่ออย่างไรอีกเนี่ยมันเป็นการยุติตัณหาทั้งจิตอันนี้เรียกว่าอริยมรรค ถ้าอริยมรรคนี่มันคือการคลายตัวมันเองหรือเรียกว่าวางตัวมันเองมันไม่ใช่ตัวปฏิบัติ ไอ้ตัวปฏิบัติไอ้พวกนั้นน่ะมันเป็นมรรคปุถุชนเข้าใจหรือเปล่า ไม่ใช่มรรคอริยะ แล้วไง
ทำเอาทำเอา
เออตั้งเอาทำเอาอย่างเดียวเนี่ยชนอย่างเดียวเนี่ยเขาเรียกว่ามรรคปุถุชนมรรคใครมรรคมันไม่ใช่มรรคอริยะมรรคอริยะเนี่ยมันแค่วางตัวมันเองคลายตัวมันเอง นั่นแหละยุติตัณหาจิตไม่ต้องไปเพื่อแบบไหนอีกฟังง่ายๆแบบนี้ตัณหาทั้งสามก็ยุติทันที นิพพานก็ไม่ต้องเพื่อนิพพานแบบไหนอีกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายจิตไม่ต้องไปเพื่อแบบไหนก็มันอีกจบเลย สรุปแล้วก็คือไม่ต้องไม่ตั้ง จบตัณหา
สำหรับท่านผู้มีที่วาสนาที่เราปฏิบัติใช้กรรมเราเนี่ยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันไปวางเองนะครับ
อย่าเดา
ผู้ที่วาสนาน่ะ
อ๋อ เขาจะมีการสะกิดสะเกากัน
มีภาคทิพย์ด้วยจิตของเรา เราอยู่ในฐานะต้องปฏิบัติใช้กรรมเหมือนกัน แต่ว่ามีวิวาสนาหน่อย มีภาคทิพย์ด้วย
ถูกใจเลยนะ
ไม่รู้แล้วว่าคุณเจริญอริยมรรคเนี่ย คุณกำลังเป็นตัณหาในมรรคอยู่ กำลังเจริญสมุทัย อริยมรรคเนี่ยของท่านมันคืออะไรกันแน่มันคือการปล่อยคือการวางตัวมันเอง คลายตัวมันเองจากตัณหา ไม่ใช่อยาก
อย่างเราปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาอะไรเนี่ยก็บอกว่าอินทรีย์ห้าสมบูรณ์แล้ว
อืม
เดินจงกรมสมาธิอะไรอินทรีย์ห้า
อืม ป้ายแขวนคอไหมล่ะ
ศรัทธาสติศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา
คนนี้ยานกี่รอบแล้วอะไรเงี้ย
อินทรีย์ห้าปูน
ผ่านยานสิบหกกี่รอบมึงคิดเอาเองกันทั้งนั้นเลย ขอโหสีนะบอก พวกมึงอะคิดกันเอาเองทั้งนั้นเลยอ่ะ
เวลาไปพูดถึงโพชฌงค์โพชฌงค์โพธิปักขิยธรรมสามเจ็ดประการก็สมบูรณ์พร้อมไปเลย
เนาะอาจารย์
ครบหมดเลยสามเจ็ดประการ
มันกลายเป็นตัณหาอย่างนั้นนะบู
โพธิปักขิยธรรมสามเจ็ดประการก็ก็ก็สมบูรณ์
ตัณหานี่คือสิ่ง
เวลาอธิบาย
แล้วตกลงมึงได้ยัง ถามถามกลับ เฮ้ยแล้วตกลงมึงได้ยังวะ
ไม่ได้ทำ
เขาก็บอกว่าได้ผ่านญาณสิบหกแล้ว
เลยกูว่ามึงได้ตัณหามากกว่า ตัณหาในยานสิบหกกันเลย ตัณหาตัณหาตั้งสิบหกขั้นตอนมึงอะ มีแต่ตัณหาเข้าไปเจริญหมดเลย
ขั้นตอนเดียวก็มืด หกขั้นตอน
<laughs> อันนี้มันตัณหาทั้งสิบหกขั้นตอนเลย
นี้พอตำรับตำราเขียนว่า อนุนี้สมบูรณ์อันนี้สมบูรณ์ก็เลยมี แรงผลักดันให้คนจะเอาไง
ที่วันนั้นหลวงพ่อเทศเรื่องว่า
เลยเป็นตัณหาให้สมบูรณ์ใหญ่เลยยิ่งเป็นตัณหาไม่ใหญ่
ไอ้ ญาณที่หกก็ให้ปรงทุกญาณมันถึงญาณไหนก็ให้ปรงตรงนั้นแต่ในทางปฏิบัติที่เขาทำกันเนี่ยคือต้องให้เจริญครบสิบหกญาณขึ้นมา ถ้าญาณไม่เกิดเนี่ยเขาถือว่าปฏิบัติไม่ก้าวหน้า
คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ญาณสิบหกแล้วพวกมึง ร้อยแปดพันประการญาณ หลง
ทุกอย่างไปเลย
เออเพื่อญาณทั้งหลายนี่มันมาจากตัวหลงรู้ตัวเดียวเลย ปองตัวหลงรู้ได้ก็ปองญาณได้ เรียกว่าผ่านญาณ ไม่ใช่ท่องญาณ เยอะจากท่องญาณใช่ไหมท่องจำญาณ นั่นนะท่องญาณ อันนี้ผ่านญาณ รู้ไม่รู้ก็ปล่อยเลยไม่ต้องไปเอาตรงรู้ที่รู้ไม่รู้อันนี้ผ่านหมดทุกอย่างผ่านญาณเรียกว่าผ่านญาณ
ไม่ติดสักอย่าง
ไม่ติดสักอย่าง ไม่คล้องในญาณไม่คาในญาณ วันนี้คุยได้สวยนะวันนี้ สนทนาได้สวย นี่แหละ ไอ้มรรคสมุทัย
ไม่เป็นไร ไม่รู้จักผมว่า
ไม่รู้จักเรื่องไม่รู้เรื่องเลยเอาแค่นิพพานเอาดีกว่า
ความสมุทัย
นิพพานก็คือความดับทุกข์พ้นทุกข์ เนี่ยอธิบายง่ายๆหลักการ ทางจิต ดังนั้นเมื่อกล่าวถึงสมุทัยก็คือเหตุแห่งทุกข์ ดังนั้นการที่จะดับทุกข์พ้นทุกข์มันก็ต้องรู้จักเหตุแห่งทุกข์ว่าคืออะไรแต่นั้นก็เมื่อสรุปไปให้แล้วก็คือตัณหาคือเหตุแห่งทุกข์